สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ชื่อตอนว่าคลาช็อตหรือชื่อตอนภาษาไทยก็คือลูกยิงอัดเต็มแรงเนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวครับและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับคอนเซปต์ของช่องเราจะเน้นการพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนเนื้อหาของการ์ตูนนั้นๆและเพื่ออรรถรสความสนุกในการอ่านของเพื่อนๆผมจะไม่พยายามใส่รสนิยมอคติความไม่พอใจลงไปในเนื้อหาแต่ถ้าจะมีก็อยากจะให้มีเพียงแค่ความสนุกเท่านั้นเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องก็สมัครกันเข้ามาได้ส่วนท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ยินดีครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา ยี่สิบห้า เล่มแล้วเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อมาอ่านได้ฉบับลิขสิทธิ์เป็นของสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจมีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาล่ะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าความเดิมในตอนที่แล้วสกอร์ณปัจจุบันบัสตาร์ดมุนเช่นเป็นฝ่ายนำ พี เอส จี อยู่สองประตูต่อหนึ่งลินทำการเริ่มต้นการบุกมาอีกครั้งเขาเข้าดวลกับอิซางิและเอาชนะไปได้แต่อิซางิก็สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้เช่นกันในจังหวะตัดสินลินมอบหมายให้ชาญส่งลูกส่งที่สุดยอดมาให้ซึ่งชาญก็ส่งบอลตามคำขอด้วยการส่งบอลไปตรงจุดที่ลินและชิโดสามารถเข้าถึงได้พร้อมๆกันและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็เปิดฉากขึ้นแย่ละพวกเขาทำสำเร็จแล้วลูกส่งลาโบน่าคอสของชาญกำลังตกไปยังที่ว่างตรงนั้นแล้วฮิโอริอุทานเสียงดังขึ้นมาภายในใจการเล่นของซันเทสึที่อยู่ดีๆก็วิ่งเข้ามาบังทางและเอาตัวเบียดคุนิงามิคุงเอาไว้ทำให้การเคลื่อนไหวของคุนิงามิคุงชะงักไปและนั่นก็เลยทำให้ปีศาจร้ายตนนั้นได้เป็นอิสระแล้วในสนามแห่งนี้โอ้ให้ตายสิตอนนี้เจ้าปีศาจนั่นกำลังลิงโลดแบบสุดๆไปเลยฮิโอริทำการวิเคราะห์สถานการณ์พลางสายตาก็หันมองตามทิศทางของบอลไปและตรงพื้นที่ว่างนั้นมิลินกับชิโดกำลังวิ่งเข้าไปหาลูกบอลที่ลอยมาพร้อมๆกันทั้งคู่หันมาสบตากันเป็นการประกาศศึกชิโดทำท่าแลบลิ้นใส่เป็นการล้อเลียนแบ้แบ้เสร็จฉันล่ะไอ้มนุษย์ลิ้นยาวเฟื้อยส่วนลินก็มองค้อนกลับไปในที่สุดเจ้านี่ก็มาจนได้สินะเข้ามาเลยมาเจอกันหน่อยไอ้แมงสาบทองตัวน่ารำคาญเอ้ยลินท้ากลับพร้อมกับที่ทำการวิเคราะห์สถานการณ์หาเส้นทางการยิงใหม่ จากตรงนี้ถ้าฉันมัวรอให้บอลลอยมาถึงตรงจุดยิงแล้วก็ไอ้เวนชิโดคงจะต้องเข้ามายุ่งวุ่นวายและฉันคงไม่สามารถยิงบอลออกไปได้เป็นแน่ดังนั้นฉันจะต้องเปลี่ยนจุดยิงใหม่ต้องเข้าถึงบอลให้ไวกว่าเดิมฉันจะต้องวิ่งออกไปทางขวาให้มากกว่านี้เพื่อที่จะไปให้ถึงบอลและยิงบอลได้ก่อนมันลินทำการวิเคราะห์อย่างใจเย็นและทันทีที่ได้ข้อสรุปลินก็ดำเนินการตามแผนใหม่ทันทีเขาถีบเท้ายันพื้นอย่างแรงเพื่อส่งพลังเอาละเว้ยเปลี่ยนเส้นทางการวิ่งถ้าวิ่งมุมทะแยงไปก่อนละไอ้ปีศาจ ลินบอกลาชิโดพร้อมกับวิ่งหนีออกไปอีกทางอย่างรวดเร็วชิโดเห็นดังนั้นก็แสยะยิ้มหัวเราะออกมา เหอะไรกันจะหนีเหรอไงไอ้ลิ้นยาวชิโดพูดเยาะเย้ยทางด้านลินก็ไม่ได้สนใจเขาวิ่งตรงต่อไปในใจก็รู้สึกมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าวิธีนี้คือวิธีการที่ดีที่สุดอย่างแท้จริงใครบอกว่าฉันจะหนีแกละวะไอ้แมงสาบงั่งฉันกำลังจะทำสิ่งที่มันยากกว่าที่แกคิดจะทำต่างหากเหรอวะเจอแล้วจุดนั้นไงที่ตรงนั้นล่ะจุดยิงใหม่ของฉันต่อให้แกจะเร็วแค่ไหนแกก็ไม่มีทางมาถึงได้แน่ๆเมื่อไปถึงฉันก็จะยิงบอลเต็มแรงให้บอลเด้งพื้นเข้าประตูไปทางด้านซ้ายของประตูซะเลยลินวางแผนตอนนี้ลินวิ่งมาอยู่ในจุดที่มองเห็นบอลที่ลอยมาอย่างชัดเจนเขาค่อยๆคิดอย่างใจเย็นนั่นล่ะนั่นล่ะประตูลูกนี้นี่แหละที่จะเผาไหม้ชีวิตฉันให้เป็นจุนและยกฉันให้ไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งเตรียมตัวรับไปซะพวกแกนี่คือลูกยิงที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันลูกยิงที่ใครก็ไม่มีทางตามทันลินคิดพร้อมกับที่ตั้งสมาธิเล็งยิงบอลเขารู้สึกลำพองใจขึ้นมาในชัยชนะที่ตัวเองกำลังจะมีต่อทุกคนในสนามณเวลานี้แต่ไม่ทันที่บอลจะตกลงมาอยู่ๆภาพเงาสีดำทมิฬของชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมาขวางหน้าลินเอาไว้อ่อนหัดนายยังอ่อนหัดไปนะลูกยิงกระจอกกระจอกแบบนี้นายคิดว่าพี่จะตามไม่ทันงั้นเหรอผู้เป็นเจ้าของเสียงก็คือภาพเงาของซาเอะลินเห็นก็ตกใจจนตาโตความดีใจเมื่อสักครู่หายไปจนหมดสิ้นฮะเฮ้ยจริงดิแม้แต่ลูกยิงนี้ก็ยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านภาพลวงตาของหมอนี่ได้อีกเหรอให้ตายสิวะอะไรกันวะเนี่ยลินเริ่มรู้สึกร้อนรนขึ้นมาเขากัดฟันแน่นเจ็บใจภาพเงาของซาเอะยังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกทำได้แค่นี้เองเหรอสุดฝีมือของนายแล้วสินะถ้าทำได้แค่นี้แล้วล่ะก็อย่าฝันเลยว่าจะเป็นนักเตะระดับโลกได้ลินได้ฟังก็ยิ่งเกิดความหวั่นไหวแล้วจู่ๆเขาก็เข้าใจได้ในทันทีว่าเพราะอะไรทำไมทุกจังหวะการยิงสำคัญของตัวเองมักจะมีภาพเงาของพี่ชายปรากฏขึ้นมาขวางหน้าเสมอเหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเองนั้นยึดติดกับซาเอะมากเกินไปจนต่อให้ตัวเองจะเก่งขึ้นมากแค่ไหนก็ไม่มีทางหนีจากภาพเงาของซาเอะไปได้ลินเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่าบอกนะว่าฉันไม่สามารถที่จะเอาชนะภาพลวงตานี้ได้ฉันพัฒนาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไรกันที่ฉันกำลังกลัวอยู่งั้นเหรอทำไมขาถึงไม่ขยับเลยล่ะหรือว่าเจตนาฆ่าของฉันที่มีต่อพี่ทำให้สมองของฉันหยุดคิดหาวิธีที่จะเอาชนะเขาบ้าชะมัดใครก็ได้ช่วยมอบแรงกระตุ้นใหม่ให้กับฉันทีเถอะได้โปรดลินวอวอนอยู่ภายในใจเขารู้สึกสิ้นหวังเจ็บใจจนอยากที่จะร้องไห้ออกมาเพราะรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังร้องขอนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่ลึกๆในใจก็ยังหวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาแทรกกลางการต่อสู้ระหว่างเขากับภาพเงาของพี่ชายจริงๆและในช่วงเสี้ยววินาทีที่ความสิ้นหวังพุ่งขึ้นถึงขีดสุดอยู่ๆภาพเงาของซาเอะที่อยู่ตรงหน้าก็ถูกทำลายจนแตกสลายออกเป็นเสี่ยงๆและที่ตรงกลางของเศษเงาที่กำลังกระจัดกระจายอยู่กลางอากาศนั้น มีอิซางิกำลังวิ่งตรงเข้ามาคนที่เล่นฟุตบอลโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันน่ะไม่ได้มีแค่นายหรอกนะเพราะฉันเองก็จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันด้วยอิซางิตะโกนบอกกับลินด้วยแววตาที่เปล่งประกายการปรากฏตัวอย่างไม่คาดคิดของอิซางิทำให้ลินตกตะลึงจนตาค้างแล้วทันใดนั้นสติของลินก็กลับคืนมาเอ๊ะอิซางิมาได้ไงเจ้านี่มันอ่านออกงั้นเหรอว่าฉันจะเปลี่ยนจุดยิงแล้วก็ยิงไปทางด้านซ้ายน่ะให้ตายสิวะตอนนี้มุมยิงทั้งหมดโดนบังหมดแล้วแต่เอ๊ะไม่สินี่มันไม่ใช่แค่การปิดมุมยิงเฉยๆแต่เจ้าบ้านนี่กำลังวิ่งเข้ามามันไม่ได้ต้องการแค่การลูกยิงให้ได้เท่านั้นแต่มันต้องการที่จะแยกบอลลูกนี้ไปเลยต่างหากลินรวบรวมสติวิเคราะห์เหตุการณ์ตรงหน้าอย่างรวดเร็วอิซางิทำการเร่งสปีดขึ้นเขาพุ่งตรงปรี่เข้ามาชนิดที่ไม่กลัวว่าจะชนกับลินเลยแม้แต่น้อยภาพของอิซางิที่กำลังพุ่งเข้ามาใส่แบบที่ไม่กลัวตายเลยปลุกสัญชาตญาณการสู้ตายแบบแลกชีวิตของลินขึ้นมาอีกครั้งดวงตาของลินกลับมากระหายเลือดภาพของสัตว์ประหลาดลาดบอสที่ต่อสู้แลกชีวิตกับยอดมนุษย์ฮีโร่ปรากฏขึ้นมาภายในจิตใจลินไม่รอช้าเขารีบออกตัวพุ่งเข้าใส่อิซางิทันทีนี่คือสิ่งที่ลินต้องการมาโดยตลอดการได้ต่อสู้แลกชีวิตกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งจนตัวเองต้องตายไปด้วยลินดีใจมากซะจนเผลอแสยะยิ้มออกมามาแล้วมาแล้วแรงกระตุ้นของการอยากสู้แบบแลกชีวิตกลับมาอีกครั้งแล้วเข้ามาเลยอิซางิฉันอยากจะตายไปพร้อมๆกับนายนี่แหละใช่แล้วนี่แหละภาพจินตนาการของการทำลายล้างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนภาพที่ฉันต้องการที่สุดลินคิดพร้อมๆกับที่กระโดดหมุนตัวเข้าหาลูกบอลเขาง้างเท้าขวาออกเต็มที่เตรียมเล็งยิงบอลกลางอากาศความต้องการของฉันแรงกระตุ้นนี้ฉันต้องการที่จะปล่อยมันออกมาทั้งหมดนี่ก็เพราะแกนั่นแหละอิซางิรับไปซะสุดยอดลูกยิงที่แลกมาด้วยชีวิตของฉันและนายสุดยอดลูกยิงวอลเล่กลางอากาศแบบปั่นไซโค้งลูกยิงแลกชีวิตลินยิงบอลออกไปได้ทันอย่างฉิวเฉียดและเมื่อบอลพุ่งออกจากเท้าไปทั้งอิซางิและลินก็พุ่งเข้าปะทะกันอย่างแรงจนเสียงดังจังหวะยิงที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นทำให้ฮิโอริและชิโดต่างก็อุทานออกมาโหว้าวโคตรบ้าไปเลยลูกยิงคาช็อตยิงอัดเข้าไปตรงๆแบบไม่สนใจใครเลยเหรอชิโดแสยะยิ้มตื่นเต้นฮิโอริก็ตะลึงจนเผลออุทานออกมาโหนี่เขายิงบอลออกไปตอนที่เข้าปะทะกันงั้นเหรอลูกยิงของลินพุ่งโค้งออกไปด้วยความเร็วบอลพุ่งไปทางด้านขวาวิถีบอลอ้อมผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็โค้งลงมาตรงไปยังประตูกากามารุที่เห็นก็ตกใจเอ๋ไม่ได้ยิงไปที่มุมเปิดทางด้านซ้ายงั้นเหรอบ้าน่าจู่ๆก็ยิงบอลแบบโค้งอ้อมกลุ่มคนทั้งหมดมาทางด้านขวาแบบนี้จะบ้าหรือไงเนี่ยลูกยิงนี้อย่างกับว่าหมอนี่ยิงลูกฟรีคิกจากบอลที่ลอยอยู่กลางอากาศเลยแฮะปีศาจชัดๆลูกยิงแบบนี้น่ะใครมันจะไปรับได้กันล่ะกากามารุคิดตอนนี้เขาทำได้เพียงแค่ยืนมองลูกยิงของลินที่พุ่งผ่านไปบอลเข้าไปตุงตะข่ายอย่างสวยงาม พี เอ็กซ์ จี ได้ประตูตีเสมอ สองประตูต่อสอง ทางด้านอิซางิและลินที่เข้าปะทะกันจนล้มลงต่างคนต่างก็ค่อยยันตัวลุกขึ้นลินถูกกระแทกจนเลือดกำเดาไหลออกมาเป็นทางหยดลงบนพื้นเต็มไปหมดเขายกมือขึ้นเช็ดเลือดจากนั้นก็พูดออกมา อ่า นี่มันอะไรกัน ทำไมหัวใจของฉันมันถึงได้โล่งชะมัดเลยนะตอนนี้ ให้ตายสิวะ นี่มันรู้สึกดีชะมัดเลยวะลินพูดไปแววตาก็แฝงไปด้วยความตื่นเต้นของการค้นพบความรู้สึกใหม่ที่ตัวเองไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต ภาพของลินที่อิซางิเห็นทำให้เขาถึงกับรู้สึกสั่นสะท้านขึ้นมาในทันที และเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เนื้อหาในตอนนี้ดูเดือดสมกับการรอคอยจริงๆนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดกันก็มีหลายประเด็นเช่นเคย ประเด็นแรกผมชอบการสื่อความหมายของผู้เขียนในตอนนี้ ในแง่ที่ว่าลูกยิงของลินคือลูกยิงที่ต้องแลกมาด้วยการต่อสู้แบบแลกชีวิตของผู้เล่นแต่ละคน ไล่ตั้งแต่เหล่าผู้เล่นที่ต่อสู้กันในกรอบเขตโทษ และเหล่าผู้เล่นที่เป็นคีย์แมนของทั้งสองทีม ลูกยิงของลินที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นมาได้จากการด้นสดของลินที่ด้นสดไปเรื่อยๆ ตอนแรกเจอชานแกล้งส่งบอลไปตรงจุดที่ลินและชิโดสามารถเข้าถึงบอลได้พร้อมกัน พอหาวิธีเอาชนะชิโดได้แล้วก็ดันมาเจอกับภาพเงาของซาเอะ แล้วพอได้สติก็เจอกับอิซางิที่กำลังพุ่งเข้ามาแย่งบอล สุดท้ายลินก็เลยตัดสินใจยิงสวนไป โดยเลือกที่จะเปลี่ยนมุมยิงจากทางด้านซ้ายมายิงทางด้านขวาแทน เรียกได้ว่าประตูลูกนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย ถ้าไม่มีชานชิโดอิซางิเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในตัวป่วนของสถานการณ์ ประเด็นต่อมาก็คือฉากที่อิซางิปรากฏตัวออกมา ถ้าไม่บอกนะครับว่าสองคนนี้เป็นคู่แข่งกัน อารมณ์ของฉากนี้ก็จะประมาณว่าฉันมาช่วยนายแล้วนะเพื่อนแบบนั้นเลย นี่มันคือฉากที่พระเอกมาช่วยเพื่อนรักออกจากความมืดมิดชัดๆก็ต้องยอมคนเขียนเลยนะครับ ที่คิดซีนแบบนี้ขึ้นมาได้ มันทั้งเท่แล้วก็ประทับใจในเวลาเดียวกันจริงๆ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของชื่อตอน ชื่อตอนของตอนนี้ภาษาอังกฤษ ชื่อว่า Car Shot ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าผมก็นึกไม่ออกจริงๆว่าไอ้ลูกยิง car shot เนี่ยมันคือลูกยิงแบบไหน พอลองค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ผลการค้นหาก็ออกมาน้อยมาก แต่จากการตีความของผม คิดว่าน่าจะเป็นการยิงในลักษณะที่ยิงอัดไปเต็มแรง อารมณ์เดียวกับลูกยิงพวกปิดบัญชีแบบนั้นเลย ก็ไม่รู้นะครับว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่า หรือเพื่อนๆท่านไหนรู้ว่า car shot มันคือลูกยิงแบบไหน ก็พิมพ์มาบอกกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ลองยกตัวอย่างมาให้ดูด้วยก็จะดีมากๆเลยครับ แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเขากันในตอนต่อๆไป บลูล็อคมันอะไรกันเนี่ย ทำไมมาถึงได้สนุกทุกตอนขนาดนี้ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ฟังจนจบ สวัสดีครับ